สวัสดีครับ ขอความจงรักภักดีหน่อย ถ้าใครเพิ่งบอกไปวันนี้นะครับ <laughs> ขอโทษนะครับ เปลี่ยนคนดูแลทันทีครับ ธุรกิจโรงแรมเนี่ย ยกมือเลยครับ โรงแรมไหนที่มีพระบีอยู่ด้วย นะครับ ที่แบบไม่ได้ส่งใครไปดูแลเลย 5% 10% เอาเร็วแล้ว ทุกธุรกิจครับ การท่องเที่ยวด้วย ครับ เพราะต่างประเทศเขาบอกมานานแล้ว การท่องเที่ยวธุรกิจส่งออก เซเว่นห้างร้านต่างๆ ผมว่ามีหมดครับ นะครับ อะไรที่มันเป็นแบบ อย่างเช่นอุตสาหกรรมบางอย่างยังมีนะครับ ทุกอย่างมีหมดครับแต่อยากมีกี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับ ส่งออกเนี่ยแม่เนี่ยผมว่าปีเนี่ยไปนั่งอยู่ประเทศที่รับสินค้าด้วยซ้ำ ถ้าผู้ดูแลที่ไปดูแล อยู่ที่ต่างประเทศเนี่ยไม่บอก ก็ไม่ต้องกลับมาแล้วนะฝังไว้ต่างประเทศนั่นนะครับ เพราะธุรกิจส่งออกเนี่ย แม่เขาอยากจะรู้ว่าสินค้าที่ส่งไปเนี่ย ดีไหมนะไปตรวจสอบอยู่ด้วยครับเข้าใจไหมครับ มีนะครับแต่กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยผมไม่รู้แล้ว นะครับ ตอนนี้เรื่องนี้ต้องถามแม่ที่จีนนะแม่ที่จีนก็ทำแบบนั้นเหมือนกันนะแม่ที่เป็น เมียเป็นภรรยาของผู้นำสูงสุดของจีนเนี่ย เวลาแม่รับสินค้าส่งสินค้าไปต่างประเทศสินค้าที่มัน เป็นของ ทรัพยากรในประเทศ ก็ไปหุ้นอยู่ต่างประเทศด้วย เพื่อตรวจสอบว่าสินค้าของประเทศเราเนี่ยดีไหม มีหรือเปล่า ทุเรียนก็มี เอาจริงธุรกิจส่งออกของผลไม้เนี่ยใครเป็นคนคุม ผมว่าเป็นของประเทศนะ ข้าวสารเนี่ย แต่เพียงให้เขาดูแลเนี่ย ธุรกิจส่งออกทรัพยากรวัตถุดิบของ ประเทศเนี่ย พืชผลไม้ทางการเกษตรอะไรเนี่ยยางพารา ครับ บางทีโรงงานเนี่ย ผลิตใช่ไหมครับแต่มันมีบริษัทที่ว่ารับสินค้าแล้วส่งออก นั่นแหละครับบริษัทนั้นเนี่ยมีแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นโรงงานต้องบอกนะโรงงานก็รู้นะ โรงงานที่ผลิตสินค้าส่งออกเนี่ยเขาจะรู้ว่าวันปีอยู่ตรงไหน ธุรกิจส่งออกตรงไหนครับ เอาง่ายๆเลยสินค้าไหนที่ส่งออกไปต่างประเทศเนี่ย ประมุขของประเทศเนี่ย ให้ ประมุขรัชกาลที่9เนี่ยให้แม่เนี่ยไปดูแลเรื่องนี้ ไปดูแลเนี่ยก็ต้องไปอยู่มีหุ้นส่วนด้วย ทำไมต้องไม่มีหุ้นส่วนครับหุ้นส่วนที่จดเนี่ยจดเป็นของชื่อของประเทศไทย นะครับ ไม่ได้จดชื่อตัวเองครับนะ แต่เพียงดูแลเนี่ยคือ ผู้ดูแลพระบรมราชินีนาถ คือผู้ดูแล นะครับแล้วพระบรมราชินีนาถก็แม่ก็จะทำแบบนี้ ตัวแทนผู้ดูแล นะ ก็จดสัญญาแบบนั้นนะ จดสัญญากับบริษัทนั้นแบบนั้นนะ ถ้าใครเพิ่งส่งเข้ามาในไลน์วันนี้เนี่ย เสียใจมากเลยครับ บอกให้ทุกอย่างด้วยว่าผลกำไรเนี่ย แม่โอนไปไว้ที่ไหนอะไรยังไง เงินเนี่ยกองทุนต่างๆเนี่ย ที่ได้รับมาจากต่างประเทศเนี่ยใครดูแล นะครับ ที่ต่างประเทศบริจาคมา ครับใครดูแล เพราะเงินยังไม่หมดครับ ที่ต่างประเทศบริจาคมา จริงครับเงินยังไม่หมดหรอก บริจาคเขาบริจาคมาช่วยเหลือเด็กกำพร้าคนพิการ หรือไม่เขาบริจาคมาแล้วให้ไปให้กับมูลนิธิต่างๆนะ อาบินาไทยเนี่ยทำไมไม่กลับทูลว่ารับเงินมาจากไหนที่ใครเงินนั้นมาจากไหนอะไรยังไง ฮะ ร่วมกตัญญูเนี่ยไปร่วมอยู่ตรงไหนครับ อย่าไปร่วมเป็นคนเลวนะครับ <laughs> ชื่อก็บอกอย่าไปร่วมกตัญญู ไม่ได้นะจ๊ะ รู้ทุกอย่างก็ต้องบอกทุกอย่างครับ ไว้ใจที่สุด แต่เงียบที่สุดไม่ได้นะครับ ผมไม่รู้ผมเดา <laughs> ผมโพสต์อย่างเดียวครับจริงไม่จริงไม่รู้นะอย่าเชื่อผม 100% ครับผมบอกทุกอย่างเนี่ยสิทธิผลประโยชน์ของ พระปรมินทร์ <laughs> เขาเรียกสิทธิประโยชน์ของปรมินทร์มหาวชิราลงกรณ์ทั้งนั้น <laughs> ผลประโยชน์ของคุณปรมินทร์ มหาวชิราลงกรณ์ทั้งนั้นผมไม่ได้ไปเอาอะไรสักอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าผมเป็นกบฏครับผมไม่ใช่ลูกหลานราชการที่ไหนนะ ครับ ผมเป็นลูกหลานของ ทุกคนครับทั่วโลก ทุกประเทศ มาเพื่อสร้างความดีแต่ยังเป็นคนเลวอยู่ ผมไม่รู้ใครนั้นเป็นคนเลวตอนนี้ บุคคลที่ถือทุกอย่างของพระบรมราชินีนาถเลยครับ ไว้ใจที่สุด รับผมชนหรือเปล่าเนี่ยฮะ อย่าให้คิดนะ สืบหน่อยแล้วกันนะครับ อยากจะรู้จังเอาคำพูดนี้มาจากไหน ค่ายแก่นี่ที คุยเกียรดูแล พ่อโอเจอหรือยังคำพูดนี้ ในแชท ถ้ายังไม่เจอต้องหาเจอผมฝันว่าผมเห็น ในโทรศัพท์ใครไม่รู้ในไลน์ ใช้ไลน์ของตัวเองด้วยพิมพ์ ค่ายแก่นี่ทีเครียดเลย จัดการแล้วก็ฆ่าเลยนะครับ สวัสดีครับ เวลาผมพูดเรื่องอะไรกลุ่มก่อการร้ายก็จะส่งเรื่องนั้นออกไป กลุ่มก่อการร้ายเขาแสดงหาความบริสุทธิ์ใจกับผม เพราะเขาอยากได้การอภัยโทษ สวัสดีครับ